ที่นะครับเราก็ควบคุมเด็กเขาไม่ได้นะครับก็แจ้งท่านผู้ปกครองนะครับ หลายท่านที่มาจำหน่ายอาหารนะครับท่านร้านต่างๆนะครับท่านก็มีลูกมีหลานไป เรียนอยู่โรงเรียนอื่นๆก็เยอะนะครับท่านก็คงจะเข้าใจ นะครับเพราะนั้นก็พบกันครึ่งทางแล้วกันนะครับพบกันครึ่งทาง นะครับ เราช่วยท่านท่านช่วยเรานะครับทุกคนช่วยชุมชนนะครับ ช่วยกันผลักดันช่วยกันพยุงนะครับดึงลูกหลานของเรานะครับ ให้ อยู่ในส่วนที่ควรน่าจะเป็น นะครับขอบพระคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบล ผักไหมนะครับ ที่ได้นำรถน้ำ นะครับ มา ดับความร้อนให้ นะครับ ถ้าให้ดีน่าจะมาอีกครั้งตอนเด็กกลับมาครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้วิชาพิเศษไปอันหนึ่ง นะครับ ผลพลอยได้ก็คือ หญ้าบ้านกระเต็นจะได้สวยขึ้น <laughs> นะครับท่านเด้อถ้ามีเวลาก็กลับมาอีกสักรอบหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าน้ำอาบน่าจะ ไหลไม่ทันนะครับในช่วงเย็น นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณท่านนายก จันทาหารสุวิชัยนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางไหมนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับคณะ นายช่างนะครับคณะเจ้าหน้าที่จากตำบลผักไหมทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันครับทุกๆอย่างนะครับ จะผ่านไปได้ นะครับ ก็เกิดจากพวกเราช่วยกันคนเล็กคนละน้อย นะครับ อาหารการกินก็ขอให้สะอาดด้วยท่านเด้อนะครับร้านค้าราคาก็ขอให้อยู่ในลูกหลานเรานะครับ สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้เนาะช่วยกันเนาะ